สวัสดีครับพบกับผมสิงห์ศูนย์ในรายการ The tiza TV นะครับ วันนี้ ผมจะมา cast เกม Five Nights at Freddy's หนึ่งคืนสี่ครับ หากหายจาก Five Nights at Freddy's ไปนานนะครับ วันนี้ก็กลับมา ก็ยังเหมือนเดิม เล่นไม่ผ่านสักที มาเริ่ม ไม่รู้ ผมมาจะเงียบว่าเออพี่เป็ดอะ ไอ เป็ด ไอเป็ดมันจะหายไปข้างในไอ้เชี่ย มันจะ ฟอก มันจะไม่ค่อยเปิดกล้องครับแบตมันจะได้ไม่หมด พี่ฟอก อยู่แคมสี่ พี่ฟอกยังปิดม่านอยู่ อะไรบ้าเอ้ยไอเสียจิต โอ้ยพี่ตายมาแล้ว ไปอีก เฮ้ย เป็ดเออ ไอแคมซีพี่ตายไปยัง ไม่ไปสักทีได้ไปตาย พี่เป็ด พี่ตาย ไม่ไปอีกพี่ตายมึงไปแล้วได้ไอ้เหี้ย เช็ดเป็ด เอา ไปแล้ว นะ เครื่องช็อต เครื่องช็อตเครื่องช็อต โอ้สองด้านเลย อืม พี่ตายพี่ตายอย่าบ้าเสียจิตได้ไหมไม่ไปอีก ตีสามกับแบตเลยยี่สิบว่า ควรดีใจไหมเนี่ย เครื่องช็อตอีกแล้ว พี่ตายพี่ตาย ไอ้ตายพอง พอง แบตหมด ไม่นะ What the fuck? ขอจบคลิปเอาไปแค่นี้ครับ Five Nights at Freddy's สี่ ไฟ Five Nights at Freddy's หนึ่งขึ้นสี่ จะเล่นให้ผ่าน กด